มาอีกแล้วครับกับ BMW X1 ครับและวันนี้นะครับในภาวะตลาดที่ราคารถมือ2เนี่ยคุ้มมาก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดพิเศษกับเจ้า X1 คันนี้ครับไปดูครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า X1 นะครับที่เป็นสินค้าชนิดหนึ่งเป็นสินค้าขายดีนะครับ เป็นอันดับต้นๆของทาง AB Premium Motor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ เฉพาะตัวของเขานะครับ คันนี้นะครับเป็น BMW นะครับ ออกศูนย์ Millennium นะครับ Thailand นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยซ่อมง่ายดูแลง่ายที่ไหนก็ได้นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับเป็นระบบ LED นะครับ ไฟลูกแก้วกลมๆหน้าซ้ายนะครับ ตรวจสอบนะครับซ้ายขวานะครับ ไฟนะครับส่องสว่างเท่ากันนะครับ และเอกลักษณ์ของ BMW นะครับ จะเป็นไปไม่ได้นะครับจมูกหมูด้านหน้าของเขานะครับ โลโก้ BMW นะครับ เซ็นเซอร์นะครับให้มาถึง 6 จุดนะครับ ด้านหน้า 4 จุดนะครับ มีเอียงๆให้องศาที่เราจอดรถได้ง่ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีก 1 ตัวนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะครับโครงสร้างนะครับตัวถังอันนี้นะครับ ด้านหน้าสวยงามไม่มีรอยช้ำนะครับร่องสะเก็ดหินอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือที่ความสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไหลไปดูด้านข้างกันสักนิดนึงนะครับ ด้านข้างนะครับของเขานะครับเป็นล้อและชุดแต่งสไตล์ M Sport นะครับ จะสังเกตได้ชัดเลยนะฮะว่าล้อ M Sport นี่จะเป็นแบบ 5 ก้านคู่นะครับสี two-tone นะครับ สีเหลือบๆสไตล์เอกลักษณ์นะครับ มาพร้อมกับยางนะครับโยโกฮาม่าปี 2021 นะครับ และโลโก้ด้านข้างนะครับ ตัว M นี่คือสัญลักษณ์นะครับของ BMW นะครับ กระจกด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ รถคันนี้เป็นระบบ Smart Entry นะครับ เปิดสตาร์ทเข้าได้เลยนะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับ ก็เวลาเปิดนะครับถังดีเซลเราก็สังเกตได้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลก็เติม B7 ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นดีเซลธรรมดาได้สบายๆนะครับ ไฟหลังนะครับตรวจสอบสภาพนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไฟนะครับไม่มีรอยช้ำหรือแตกลายงาใด ๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ เราได้รู้เลยนะครับว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้แล้วก็ไม่มีการตากแดดนะครับ ไม่มีการเสื่อมสภาพนะครับ จากการช้ำใดๆนะครับ แล้วก็ park sensor ด้านหลังเนี่ยให้มาถึง 4 จุดนะครับ ให้มา 4 จุด แล้วก็ง่ายต่อการกะระยะนะครับ เพราะคันนี้นะฮะมีกล้องถอยหลังให้นะครับ กล้องถอยหลังให้นะครับใบปัดน้ำฝนตรวจสอบนะครับ ใช้งานได้นะครับ ไฟดวงที่3นะครับ ตัวนี้ยังส่องสว่างได้ดีนะครับ มีครีบฉลามมาให้นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะได้นะฮะฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้และควบคุมได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างหลักกันบ้างนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ตรวจสอบสภาพนะครับจากAB Premium Motor นะครับ Quality ของเขานะครับ เป็นรถไม่มีการชนหนักใดๆนะครับมี ที่เก็บของนะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับไม่ได้กว้างขวางมากแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นยางรันแฟตนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีกระป๋องปั๊มลมนะครับที่สามารถเติมนะครับเป็นกระป๋องฉุกเฉินนะครับก็ตรวจสอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านข้างกันบ้างดีกว่านะฮะด้านข้างตัวรถนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบนะครับเราก็ให้ลูกค้าได้ดูนะครับให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามได้ดูว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักนะครับเสา A เสา B นะครับเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ scuff plate นะครับที่เป็น M Sport ต่างๆนะครับแผงประตูนะครับให้ดูความสมบูรณ์นะครับดูด้านหลังสักนิดนึงนะฮะด้านหลังนะฮะด้านหลังนะครับตรวจสอบตัวถังแล้วนะครับก็สำคัญมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะให้ความสำคัญนะฮะกับโครงสร้างเดี๋ยวไปดูอีกข้างนึงครับอันนี้เป็นฝั่งนะครับคนขับนะครับตรวจสอบเสา A นะครับเสา B นะครับเสา A เนี่ยนะฮะเสา B นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ใจนะครับเป็นพิเศษนะครับใส่ใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นสิ่งที่ทางเรานะครับนะใส่ใจเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในนะแล้วก็ไปดูหัวใจนะครับไปดูครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับสไตล์ BMW นะครับ M Sport เนี่ยก็จะแตกต่างจากตัวธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับมาดูพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับแล้วก็โลโก้นะครับ M Sport เนี่ยชัดเจนเลยนะฮะรุ่นนี้เนี่ยนะฮะเป็นระบบของ BM นะครับก็จะให้นะฮะ Multi Function นะแล้วก็เกียร์ Paddle Shift มาด้วยนะถึงไม่เป็นตัว M Sport เนี่ย Paddle Shift ตัวนี้เขาก็จะได้มาด้วยนะฮะแต่ก็จะแตกต่างกันที่พวงมาลัยเบาะนะครับล้อชุดแต่งต่างๆที่จะแตกต่างกันไปนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าขับสนุกนะครับ torque เยอะมากๆนะครับเรามาดูนะครับจอกลางได้อะไรบ้างนะครับจอกลางนะครับอย่างนี้จะเห็นได้ว่ามีมุมกล้องนะครับแบบ Bird Eye View นะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะได้กล้องแบบ Bird Eye View นะครับนั่นคือมุมสูงนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้กล้องนะครับด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับเวลาที่เราขับนะครับมันก็จะง่ายนะครับกับการนะฮะกะระยะนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่ามีเส้นนะครับเส้นเขียวเส้นแดงตรงนี้นะเวลาเรากะระยะนะครับก็จะสามารถที่จะกะได้ง่ายนะครับก็มีทั้ง park sensor แล้วก็กล้องมองหลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่หัดขับรถนะครับหรือว่ายังขับรถไม่แข็งเนี่ยท่านสุภาพสตรีนะครับที่หรือว่าท่านที่จะซื้อรถให้ลูกขับตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆนะครับเพราะว่า ไปฝึกขับได้นะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ยังขับรถไม่แข็งมากนะครับตัวนี้ก็จะกะระยะได้ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเราเถิบลงมาดูด้านล่างสักนิดหนึ่งนะรุ่นนี้เป็นรุ่น Push Start นะครับแล้วก็ Smart Key นะครับช่องแอร์นะครับตรวจสอบนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับระบบแอร์นะครับเป็นแบบแยกซ้ายขวาได้นะครับแอร์นะครับก็สามารถปรับองศาได้แยกกันนะครับตัวนี้นะครับผู้โดยสารฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ขับขี่ฝั่งหนึ่งนะครับสามารถปรับแยกได้นะครับปรับแยกได้เลยนะครับลมก็สามารถปรับได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าท่านที่ต้องการที่จะปรับก็สามารถกดเป็นโหมด auto ได้นะครับหรือว่าขึ้นรถมาแล้วในรถมีอุณหภูมิสูงนะครับก็สามารถกดตัว Max ตัวนี้ได้เลยนะครับความเย็นเขาจะทำแบบสูงสุดให้นะครับความเย็นเขาจะกดอากาศภายในรถให้ลงมาต่ำมากที่สุดนะครับตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ multifunction ต่างๆนะครับจอนะครับต่างๆนะครับที่เราจะมาใช้กันนะฮะว่า เมนูฟังก์ชันต่างๆเขาใช้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมไปที่เมนูกลางก่อนนะครับ เมนูกลางนะครับ เมนูกลางนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะฮะเลื่อนซ้ายขวาตรวจสอบเมนูฟังก์ชันของเขาเนี่ยนะก็ใช้ง่ายมากนะครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ ก็ตรงนะครับ ตัวนี้ผมสัมผัสนะครับ test จอนะครับ จอนะครับเป็นระบบสัมผัสให้แล้วนะครับ ตรงนี้สามารถต่อนะครับ multifunction ต่างๆ ได้นะครับ Navigator นะครับ เป็น Navigator แบบไทยนะครับ สามารถไปอัพได้นะครับที่ ศูนย์ BM นะครับ ใกล้บ้านนะครับในเน็ตต่างๆนะครับ Connect ได้นะครับ เราไปดูนะครับสถานะของ My Vehicle นะครับ ก็คือว่ารถของเรานั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับเราสามารถให้ touch screen ได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าตอนระหว่างขับขี่เนี่ยเราก็สามารถที่จะย้ายนะครับ มาใช้นะครับ mouse control ที่อยู่ตรงกลางได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่ใช้ง่าย ๆนะครับ มาดูโหมดการขับขี่กันบ้างนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ได้ถึง 3 ระดับนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นโหมดแบบสปอร์ตก็เน้นการขับขี่แบบรวดเร็วทันใจสปอร์ตช่วงล่างก็จะปรับให้มีการแข็งกระด้างขึ้นในโหมดแบบตามสไตล์สปอร์ตนะครับ แต่ท่านนี้ไม่ได้รีบร้อนไปไหนนะก็สามารถปรับมาที่โหมด Comfort นะครับ หรือว่าโหมด Eco Pro ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเลือกฟังก์ชันการขับขี่ของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับไปครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเพราะว่ารถ X1 นะครับเป็นรถสไตล์ไซส์ประมาณไซส์ M นะครับไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังเบาะของเขานะครับ ก็จะประมาณสักไม่ถึง 90 องศาดีประมาณสัก 80 องศาก็จะทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดมากเกินไปนะครับ ผมสูง 175 นะครับ headroom เหลือเยอะนะครับ legroom ก็ยังเหลือเยอะนะครับ ด้านข้างต่างๆเนี่ยถือว่าใช้งานนะครับ สมรรถนะอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกโอเคเลยนะครับ กับราคานะครับ คันนี้นะครับมีช่องวางแก้วให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับทุกอย่างยังใช้งานได้ดีครับแอร์นะครับยังต้อง เป็นระบบที่พึ่งพานะครับ การควบคุมนะครับจากด้านหน้าอยู่นะครับ ตัวนี้จะมีแต่ลมออกมานะครับ จะไม่ได้ปรับเป็นฟังก์ชันอะไรต่างๆ ที่สามารถที่จะควบคุม control เองได้ครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนสำคัญนะครับ หัวใจหลักนะครับของรถกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ หัวใจหลักนะครับที่ทาง AB Premium Motor เนี่ยใส่ใจและให้ความสำคัญเป็นระดับต้นๆนะครับ เพราะว่าความปลอดภัยเนี่ยนะครับ เป็นความปลอดภัยที่ไม่สามารถประเมินค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้นะครับจะต้องไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ตามสไตล์ AB Premium Motor นะครับ เราตรวจสอบให้ทุกจุดนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักนะฮะดูไปตามกล้องได้เลยครับ ท่านที่พอมีความรู้อยู่แล้วบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะดูผ่านกล้องนี้ได้เลยนะฮะสามารถที่จะดูผ่านได้เลย เพราะว่าเราพยายามที่จะนำเสนอนะครับ ทุกจุดและรายละเอียดต่างๆนะครับคานหน้าคานกลางครับคานรับแรงกระแทกนะครับ ระบบแอร์แบ็กทุกอย่างเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีเสียยังใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็เบ้าโช้คซ้ายขวานะครับ ตัวถังเนี่ยถือว่า เราต้องตรวจสอบให้นะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบนะครับ เกียร์เป็นระบบ 8 สปีดนะครับ โหมดการขับขี่อย่างที่อธิบายเบื้องต้นแล้วนะครับ มีโหมดขับขี่ทั้ง 3 โหมดนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะ เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 15-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะการนำเสนอต่างๆ เราพยายามจะให้ลงรายละเอียดนะครับทั้งหมดนะครับ รถคันนี้นะครับก็ย้ำกันไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะรถปี 2018 นะครับ เป็นรุ่น M Sport เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ รถปี 18 นะครับ วันนี้เสนอขายราคาประหยัดย่อมเยาวมากๆนะครับ ต้องรีบจับจองกันเลยนะครับ วันนี้ราคาพิเศษที่ 959,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 959,000 บาทครับที่ AB Premium Motor ถ้าดูคลิปนี้จบนะครับ ต้องการที่จะซื้อจองสามารถจองได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ AB Premium Motor นะครับ ซื้อรถออนไลน์นะครับ มั่นใจได้เลยเพราะว่าทาง AB Premium Motor เนี่ยเราจัดส่งแบบออนไลน์ไปมากกว่าพันคันทั่วประเทศครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.